ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆน้องๆสุผู้สุคนนะครับ มื้อนี้กะ พาพี่พาน้องมาชมนะครับชม มาชมทางเลียบเขื่อนพี่น้อง เลียบเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ช่วงอำเภอหนองเรือไปหาอำเภออุบลรัตน์นะครับ ต้นหนาวนะครับปลายฝนต้นหนาว นะครับปลายฝนต้นหนาวมันสิเป็นยังไงนะครับน้ำสิหลายบ่ นะครับบรรยากาศสิดีบ่ ปีนี้น้ำบ่ขึ้นหลายนะครับ ฮอดวันเพ็ญเดือนสิบสองลอยกระทงเรียบร้อยแล้วก็ เบิ่งว่าน้ำมันสิยังขึ้นหรือบ่หรือมันลด
แม่นแล้วมื้อนี้วันเพ็ญเดือนสิบสามโอ้ยวัน แรมเดือนสิบสามแล้ว
นะครับหลังจาก
เดือนสิบสามแล้ว
ลอยกระทงแล้วเนี่ย น้ำมันยังสิขึ้นบ่ แต่เก่ากันในเพลงเขาว่าวันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำ ในคลองเต็มตลิ่งเนี่ย เนาะ คือว่าน้ำยังยังไหลมาท่อนกันอยู่ นะครับ นี่คือเขาเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองพี่น้อง อ่า อุทยานแห่งชาติน้ำพองแล้วนะครับซ้ายมือเฮานี่ก็เป็นเขื่อน เขื่อนนะครับขวามือเฮาเป็นภูเขา เนาะแลนเลียบน้ำเขื่อนไปนี่แหละ เนาะ บรรยากาศดีพี่น้อง เนี่ย เบิ่งเอา เนาะถ้าไผมีโอกาสก็มานะครับมา ขี่รถเลียบเขื่อนแล้วก็จอดรถ กินข้าวกินน้ำหาแนวอยู่ในกินเม็ดกินอยู่เนี่ย ฟัง
แนะนำตัวเอง
ใต้ห่มไม้ข้างทางหม่องใดหม่องหนึ่งนี่ได้เบิดพี่น้องบ่จำเป็นต้องไปกินในเขตอุทยานนะครับ น้ำโขดหินน้ำหยังนี่ได้เบิด นะครับเบิ่งบรรยากาศเอานะครับสวยงาม นะครับตามท้องเรื่อง น้ำ ขึ้นว่าหลายนะครับปีนี้ขึ้นว่าหลายน้ำเขื่อนอุบลรัตน์ หม่องอื่นเขาท่วมจน รอดล่มรอดตายนะครับหม่องนี้ ก็ท่วมปีนี้ บรรยากาศเนี่ย น่าเที่ยวมากๆพี่น้อง น่าเที่ยวมากๆ แล่นขี่รถเลาะไปเรื่อยๆนะครับ ชมบรรยากาศไปตอนนี้กำลังขึ้นเขาขึ้นตีนเขา นะครับช่วงนี้สิ มีปลามากันจังน้อยนะครับเดี๋ยวไปเห็นน้ำเขื่อนนะครับขึ้นเขา เขาน้อยๆนะครับเนินเขาน้อยๆเนี่ย เห็นปุ๊บก็โอ้ ไอ้นี่รถสิบล้อเหรอ <laughs> ขออนุญาตแซงเด้อ ครับไปแลนบ่เร็ว ครับต่อไปนี่ก็จะเป็นผาสาราโสดนะครับผาสาราโสดเนี่ย มองนี่ มานั่งกินลูกชิ้นปิ้งนั่งกินไส้กรอกย่างอยู่นี่ก็ได้พี่น้อง ที่พ่อค้ามาขายซุมื้อนะครับ แม่นบ่ มื้อนี้มาบ่นี่ มาบ่พ่อค้าขายไส้กรอก นี่เด้มาตัวนี้ มื้อใดบ่มาแสดงว่าเรา
มาแสดงว่าบ่
เออ เนี่ยผาสาราโสดเขาเจ้ามาสาราโสดกันหลายอยู่นี่ สาระแล้วก็เอาลูกเอาผัวไป เอาลูกเอาเมียไปนะครับสาระโสด มาสาระกันอยู่นี่ ผ่านผาสาราโสดมาก็สิเป็นอุทยานแห่งชาติหลวงพ่อ นะครับอุทยานแห่งชาติเป็นที่ทำการนะครับ มองนี้ก็มีบ้านพักมีหยังให้ ของหน้าของในให้นะครับซ้ายมือเขาแตะกอนเนี่ยเขามองเขากลางเต็นท์เห็นไหมครับซ้ายมือเขามีทางลงมองกลางเต็นท์เดี๋ยวนี้น้ำขึ้นหลายเขาบ่ให้ลง เขาบ่ให้ลง พอมันลงไปว่าได้
บ่มีหม้องกางเต็นท์
เพื่อนน่ะล้านนับดาว เออกะ กางเต็นท์อยู่ล้านนับดาวเด้
กางบ่ได้เดี๋ยวนี้น้ำท่วม
เนี่ยเขตอุทยานนะครับ ท่านแห่งชาติ พาลูกพาเต่ามานั่งเย็นๆกิน
เอาเก้าอี้คันลงไปนั่งในน้ำพุ่นเลย
อืม ส่วนผมนี่ก็เลาะอย่างเดียวพี่น้อง
โอ้อันนี้มาเทหม้องนอน
เอา เฮ็ดหม่องจอดรถเกิน
เทเท ใส่
จอดรถ
รถบ่ทางกว้าง
เดินเลาะไปเรื่อยๆนะครับแต่ป่าหกจังน้อยนะครับซ้ายมือเขานี่แต่อยู่ติดน้ำอ่ะพี่น้องห่างน้ำ น้ำอยู่ห่างบ่ถึงห้าเมตรนะครับเนี่ย ถนนนี่แล่นเลาะ ไปจั่งซี้ล่ะเรื่อยๆ วันนี้ก็จอดรถนะครับจอดรถนี่ปุ๊บยางเข้าไปด้านหลังด้านข้างคนน่ะ ไปหาตกเบ็ดตกหยัง นะครับก็กินข้าวก็ได้นะครับในหัน ก็ได้ ข้างหน้าเขานี่ก็ทางลงหน่อยๆนะครับถอยดากก็ได้ถอยดากลงในสองคันอยู่นี่ วันนี้ก็ได้มีรถมาจอดประจำเลยนี่นั่นแม่นอีหลีนั่นเห็นบ่ แค่คันนั้นคันเดียว สองกับมอไซค์ <laughs> ปกติเห็นว่าจอดหลายนะถอยลงไปหันได้หลายอยู่
เจ็ดสิบ
เชือกนี่ แม่นเบิด บรรยากาศนะครับ หายากนะครับจะมาแล่นเลาะน้ำแบบนี้ มันปิ่มน้ำจังซี่ มาผู้เดียวหมอนี่ เลาะไปเรื่อยๆ หาหม่องจอดเหมาะๆนะครับโอ้ยข้างหน้าเขาก็จอดก่อนเนาะ เหมาะๆน่ะ จอดแถวนี้เป็นแนว ได้ชั่วโมง หลอดสายลงไล่ทางไว้